สวัสดีครับ เจอกับพี่ BIG ttscooterservice แล้วนะครับผม วันนี้ข้างหลังเราเนี่ยเหมือนเดิม แต่รอบๆเนี่ย เห็นไหม New Vespa ล้วนๆนะครับผม ก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับ มีทริปกับกลุ่ม SHOWROOM NEW VESPA นะครับ ก็คือเป็นเพื่อนๆที่ผมขี่เวสป้าด้วยอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผม แต่วันนี้ผมเอา Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย ผมมาออกทริปด้วยนะครับ เราจะเอา Lambretta มาลองขี่ด้วยกัน ว่ามันจะเป็นไง แต่ในทริปนี้มี Lambretta เนี่ยผมเห็นอยู่ประมาณอีกสองคันนะครับ ของพี่นพของพี่ออสนะครับ เป็น เอ็กซ์ สามร้อย คันหนึ่งแล้วก็เป็น วี สองร้อย คันหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้ทริปของเราก็คือจะไปพัทยานะครับแต่จะมีเพื่อนๆที่ชลบุรีเนี่ยรออยู่ตรงนั้นอีกกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่กลุ่มไม่แน่ใจ เดี๋ยววันนี้พาไปดูบรรยากาศ แล้วก็เมื่อกี้ผมเพิ่งเติมมันเต็มถังไปเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะจับกิโลให้ดูนะว่าวิ่งตกโลละกี่บาทนะครับ เมื่อทริปที่แล้วที่ไปอ่างทองผมลืมกดทริป รอบนี้ผมเติมเต็มถังไปแล้วเนี่ยที่บางนานะครับ แล้วก็เซ็ตศูนย์ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถึงบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะไปเติมปั๊มตรงหน้าบ้านแล้วให้ดูอีกทีนึงว่าผมใช้ไปทั้งหมดกี่กิโลแล้วเติมมันไปกี่บาทนะครับ ปั๊มนี้เราไม่นับนะครับ ความเร็วที่เราใช้วันนี้ยืนพื้นก็ประมาณร้อยกว่าๆนะครับผมก็จะขี่กับพี่ๆน้องๆ New Vespa นะครับไปชิลๆไปทำกิจกรรมสำหรับคนที่ชอบขี่รถกันนะครับ เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับผมไปนายช่างครับ ไม่ทราบคันนี้เป็นอะไรครับ
น่าจะแบตพี่
ใครจะแบตนะครับ
ใช่
อ่าไม่ได้เอาแบตมาครับ
ทั้งเจ้าของรถทั้งตัวรถเลยพี่ไม่มีอะไรจะเต็มเลย
ไม่ได้ชาร์จเย็ดโดมี power bank
ไม่ออกอาการเลยพี่
เมื่อวานขี่ป่ะ
เมื่อวานก็ขี่
จริงๆอ่ะรถมันวิ่งมาขนาดนี้ไฟมันต้องชาร์จแสดงว่าแบตแม่งไปแล้วเนี่ย
นายช่างวัดไฟด้วยครับว่าตอนนี้เป็นไง ไม่มีเครื่องมือ
ใครอยากได้ภาพสวยๆก็ขี่อยู่ด้วยกันไปก่อน ส่วนใครจะซิ่งก็ไม่ไม่ไม่ห้ามกันอาจจะไม่ได้ภาพตากล้องนะครับถ้าเขาจะถ่ายให้เรา
ดีครับ
สำหรับใครที่อยากเน้นภาพก็บอกบอกได้นะครับเขาจะถ่ายให้ ถ้าใครไม่อยากได้ก็เขาก็จะถ่ายให้ครับ
ใครอยากได้ภาพเยอะจ่ายสองร้อย
แน่นอนงานนี้ไม่มีฟรีเข้าใจกันนะครับเต็มที่ก็สองร้อยร้อยหนึ่งแล้วแต่ศรัทธาเพราะว่าภาพสวยมันก็ต้องแลกด้วยอะไรบางอย่าง <laughs> โอเคครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ชลบุรีนะครับตรงช่วงบ้านบึงก็เดี๋ยว จะไปพัทยากันนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีเพื่อนๆรออยู่ตรงนู้นอีกชุดหนึ่ง
สวัสดีคร
เสียลิงอ่าเสียลิงวันนี้เป็นไง
ับ วันนี้เรายืนหัวที่ร้อยเดียวครับ
ร้อยเดียวนะ
เราไม่ซิ่ง
โอเค
ขี่ชิว
ร้อยเดียวบิดให้หมดเลย
หมดบอกวิ่งได้แค่ร้อยเดียวนะพี่
โอเค อยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้ก็มารวมกันนะครับอยู่ที่วัดเขาชีจันทร์ ไง ประมาณร่วมๆร้อยคันนะเดี๋ยวจะไปคาเฟ่ภูนั่งยองกันต่อเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ ตอนนี้ก็มาจอดรวมกันนะครับร้าน ภูนั่งยอง บรรยากาศแบบ แคมปิ้งอ่ะ บรรยากาศมานั่งชิลๆกันยามเย็นนี่ ทำไรพี่นิกกี้
เก็บของครับเก็บของ
โอ้ พี่ออสนะครับ ไม่มี พี เอ็กซ์ ด้วยเพียมือ รถบอยก็คือ เนี่ยเป็นบรรยากาศเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครอยู่จังหวัดไหนก็ลองเข้ามาในกลุ่มนะทุกจังหวัดตอนนี้ก็มีคนขี่ เวสป้าและเมต้ากันหมดแล้วครับ ออกมาพูดคุย ออกมาพูดคุยกัน กิจกรรมอะไรเงี้ย ทำกิจกรรมกัน เยอะไหมถือว่าเยอะนะเนี่ยเยอะมากประมาณ ร้อยคันแล้วกัน รวมๆร้อยคัน ก็วันวันนี้ใครที่มาเราแจกแล้วป๋า
อ่าน้ำมันเครื่องอยู่นี่ฝากเสื้อมาแจกนะครับ
อ๋อโอเคแล้วก็มีอะไรแจกไหมป๋ามีตังค์มีอะไรไหม
สติ๊กเกอร์
ไม่อยากได้อยากได้
ตังไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับอันนี้ให้มาเป็นของ
ได้เพจไว้สักถาดหนึ่งอะ
ก็จะประมาณนี้ครับออกมาตั้งแต่เช้าตอนนี้เย็นละ อยู่ที่ชลบุรีเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะ แวะไปถ่ายรูปกันตรงไหนต่อเนี่ยแหละแล้วก็ เดินทางกลับแล้วเดี๋ยวก็ขอปิดคลิปที่ตรงนี้เลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศต่อจากนี้ไปอีกหน่อย นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ ทำเวสป้า แลมเบต้าอีกสามร้อยหรืออะไรเงี้ยหรืออยากชวนไปขี่ทริปที่ไหนก็ตามนะครับ ก็ ทักเข้ามาบอกได้นะครับถ้าว่างตรงกันเดี๋ยวเราเจอแน่นอนนะครับหรือใครอยากจะ มาร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ ลองติดตามตามกลุ่มตามเพจต่างๆนะครับหรือทาง Facebook ของ ดี ที ก็ได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมไปแล้วครับ อ้าวเกือบลืมไปนะครับ ว่าเรามีคุยกันว่าวันนี้เราจับทริปนะครับเจ้าน้องเขียวหวานเนี่ยกินน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับทริปนี้ผมเดินทางทั้งหมดอ่ะสี่ร้อยสามสิบห้ากิโลนะครับไปกลับเติมน้ำมันเนี่ยผมเติมน้ำมันไปทั้งหมดเจ็ดร้อยบาทนะครับตกเฉลี่ยประมาณโลละบาทหกสิบตังค์นะครับน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะโลละบาทหกสิบแล้วถังเล็กด้วยถังนึงวิ่งร้อยกว่าโลก็จะหมดแล้วนะครับผมแต่ขี่มันครับความเร็ววันนี้ก็ใช้เฉลี่ยร้อยกว่าๆแล้วกันขากลับฝนตกตลอดทางนะครับผม ก็ถือว่าเจ้า เอ็กซ์ สามร้อย น้องเขียวหวานของผมทำหน้าที่ได้ดีนะครับวันนี้ ออกทริปได้อย่างไปกลับปลอดภัยนะครับสนุกสนานเหมือนเดิม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆออกมาอีกนะครับผม รอติดตามผมไปแล้วครับ